เทหน้าตักทุบหม้อข้าวโชว์ไปเลย เปิดออกมาที่ห้าสี่หกครับผมสี่ห้าหกเป็นไงล่ะครับผมอือหือติดมาเป็นแผงครับ โอ้โหโดนเต็มเต็มแปดร้อยหกสิบครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผม มาพบกันเหมือนเดิมครับ กับไฮโลไทยนะเข้าห้องที่สิบบาทนะครับผม นะตาแรกนะครับดูจากสถิติไปแล้ว นะผมขอติด ไฮโลก็แล้วกันนะครับตาแรกแหกหมานนะครับติดไฮโลไปก่อน แล้วก็ใส่หกใส่หนึ่งใส่สาม นะหนึ่งสามหกหนึ่งนะครับผมออกมาที่ สองสามสองครับ สองสามสอง อ่าตาแรกโดนไปซะงั้นครับผม อ่าตอนนี้ติดลบที่สี่สิบนะครับตาแรก อ่า ใจเย็นครับผมบอกตัวเองนะครับ <laughs> อ่ะ ตาที่สองนะครับ จากสถิติ สามห้าห้าสองสองสามนะครับผม นะตอนนี้ ไม่รีบนะครับผมนะกดไปที่เดิมเลยนะครับ นะเดิมพัน อันเดิมนะเพิ่มเติมคือสี่หกหนึ่งสองสามหกสามนะครับผม นะ มาครับลุ้น ออกมาที่ สามสามหกครับผมได้มาสองตัว นะหกสามกับหกสูงนะครับผม นะบวกมาที่ยี่สิบ นะยังติดลบอยู่ยี่สิบนะครับ <laughs> มารอบที่สามนะผมขอเพิ่มทุน มาครับ รอบที่สามขอเพิ่มทุนนะครับผม นะขอจัดไป ตาละยี่สิบนะครับ นะ ไปครับผม คิดว่าน่าจะนะใส่ไปเลยครับผม นะเปิดมาที่ ห้า สองสามนะครับ สองมาตลอด นะครับผม รอบนี้ เท่าเดิมนะครับผม <laughs> ยังติดลบอยู่ยี่สิบนะครับเพราะว่าเรามาด้วยทุนห้าร้อย นะครับรอบที่สี่ก็แล้วกัน รอบนี้เอาไป อ่าสามมาห้ามานะครับห้าสามห้าหนึ่งห้าสองสี่ห้าหกห้าต่ำ จัดไปเลยครับห้าสูงจากนั้นก็ นะมาครับผม ตามไปเนาะๆนะลุ้นครับผม เทหน้าตักทุบหม้อข้าวโชว์ไปเลย เปิดออกมาที่ ห้า สี่ หกครับผม สี่ ห้า หกเป็นไงล่ะครับผม อือหือติดมาเป็นแผงครับ โอ้โหโดนเต็มเต็มแปดร้อยหกสิบครับ โอ้โหใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับผม นะถ้าไม่ได้ก็คือจะเลิกนะครับเมื่อกี้มันหมดแล้วนะครับทุบหม้อข้าวโชว์ <laughs> อ่ะวัดดวงครับที่สี่สิบนะครับผมจะได้ไม่ได้ไปสี่สิบที่ไฮโลไปเลยนะครับผม เออใส่ไฮโลไปครับดวงจะมาไหม มาครับมา สี่สิบ เราได้กำไรนะครับวันนี้ทุนที่ห้าร้อยบาท นะรอบสุดท้ายถ้าได้ก็เล่นต่อนะครับถ้าเสียก็ นะไม่ต้องไปต่อนะครับผมไปไฮโล ห้า หก สี่อ้าวออกตัวเดิมครับผม นะ รู้เรื่องครับไม่รอดนะครับผม <laughs> อ่ะวันนี้พอแค่นี้นะครับผมนะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาเลยนะครับ แอดวินสองหกแปดตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ